คนละคุ้มคนละคุ้ม
นะ
เอาขอเสียงปรบมือครับมวยบ้านเดียวกัน บ่มีทุนการศึกษาครับบ่มี อาจจะ3 ยกนะวะนะเนาะ
เกียรติกำทองกับน้องนัดดาว ศิษย์ผู้ใหญ่เทพนะคะดูตัวกันหน่อยครับที่ประชาสัมพันธ์
อ้าวศึกสายเลือดครับ คนบ้านเดียวกันครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
อ้าวลุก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 
คู่สีสันคู่พิเศษครับ
คอย เห็นแต่ไผ่พงศธรนะคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
ทำยกรู้กันครับ นี่ตอนนี้ยกที่หนึ่ง คุณเข่าน้ำเชื้อ ซุปเปอร์
อ้าว เข่าแบบไหนเข่าน้ำเชื้อเนี่ย
ดูสิว่ามันเชื้อดีหรือเปล่า <laughs> ขุนน้ำเชื้อแดงครับซุปเปอร์บาสน้ำเงินครับ นี่ หุ่นทรงนี่โอ้สูงยาวเหมือนกันครับเนี่ยผู้สีสันพิเศษกองเชียร์เยอะครับกองเชียร์เยอะ มาโมมา มึงซบให้ได้ใจกองเชียร์เท่านี้แล้วกองเชียร์หลายแล้วนี่ ซบก็ได้ใจแล้ว ลงก็ได้นะ <laughs> หักข้อจิ้มเจียวเลยแล้วกองเชียร์ว่า มึงสู้นะมึงสู้นะ
มันเป็นป๋าเหรอว่ามัดหิมาใหม่ได้ว่าแต่
มึงรักษาหน้าตานะรักษาหน้าตาของทีมงานนะ
กันลูกพี่เหรอผมว่ามัดหิมาใหม่ได้เลยเนี่ย
ขุนเขานำเชื่อครับแดงครับซุปเปอร์บาทน้ำเงินครับ บอกทั้งสองคนเนี่ยผู้บรรยายเนี่ยผู้ใดเชียร์ผู้ใดผู้หนึ่ง
แน่แล้ว
เฮ็ดเฮ็ดรถ ไอ้สมหน้าตาเมื่อไหร่
อยู่คนละคุ้มอยู่คนละคุ้ม โอ้
โอ้ โอ้ยคือนักคนแต่น้อยคือนักคนแต่น้อย ไว้มีหลายวะมีหลายวะ บังกันนะ บังกันนะ
ญาติผู้สาวกูบอก
นี่ นี่ยกแรกเด้อนี่ยกแรกเด้อนี่ ยกแรกเพิ่นก็แห้งดีแล้ววะ ยกแรกก็แห้งดีแล้ววะเริ่มแล้วไปยกเริ่มสโลว์แล้ว เริ่มสโลว์แล้วกัดแขวกัดแขวกัดแขวอีก นี่ขุนเขาน้ำเชื่อ้เดียว
โอ
โอ้ซุปเปอร์บัตรมันกัดแขวมัน ไหวต่างคนต่างกัดเอาใส่กันมานี่เอามึงกันดู สามยกหัวเด้อเฮ้ย มึงสิมัดได้ยกแรกดิบอก
ญาติผู้สาวกันได้เลยเนี่ย
ว่า มึงสิมัดได้ยกแรกไปยังนี่ โอ้ยมารวยกล้วยขวาง มารวยกล้วยขวางว่าตั้งแต่ โอ้ยละข้างมาละบ้าน
หมดยกหมดยกที่หนึ่ง
มวยตัวนักมวยเด้อ นะ เอา ยกสอง ยกสอง ขุนเขานำเชื่อครับซุปเปอร์แมนครับเอามึงก็ดูเอามึงก็ดู
โอ้
มา ว่ากันต่อเพื่อน มาจะเด้อเพื่อนโอ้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 หลอกลงมาหมองโคสมกันนะ อ๋อ
โอ้จานเพี้ยนว่าข่อยเงินเด
มัน มันขาทาง
้ข่อยเงิน
เมื่อยหลายแล้วกรรมการจะได้ทำหน้าที่คู่นี่
ระวังเด้อหมอเพี้ยนระวังเด้อ
เอา
ระวังระวัง
หลีกเด้อหลีกเด้อมันตีสะตีไส้เลยจะบอกให้เด้อ มันก็โหเด้อกรรมการเลยไอ้นี่ตีสะตีไส้เข้ามานี่
โอ้
โอ้
เอาเอา
โอ้
เอา
ลูกบ่นอบ่นอลูกบ่นอ
เอา เอาถึงนับแล้ว
มุมกลางมุมกลางพุ่นมุมขาวพุ่นเจ้าของพุ่นเจ้าของไง
นับแล้วนับ
โอ้ยว่า
โอ้โอ้
มันก็ดูมันเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะ
โอ้โอ้ โอ้สู้อยู่สู้อยู่
โซเยอะโซเยอะไข่โซเยอะเอามาต้นเตี้ยมาเนี่ย
ไข่มาตั้งแล้วนะโอ้โอ้
โอ้ ย มัดผีมาใหม่
เอา
มัดผีมาใหม่พ่อมาดิ
ไม่เจอใหม่
โอ๊ตเอา ปักปักปัก
มันหีมาไม่แน่ลูกพี่ผมว่า
โอ้ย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 
เอา
สโลว์แล้วเริ่มสโลว์แล้วพี่น้องสโลว์ใส่กันแล้ว ลง มันได้ใจขนาดนี้เด้อ ได้ใจขนาดนี้นี่ไผแย่ไผชนะกับสร้างก็ดีเด้อ
บอหมดสามยกผมว่า
ได้ใจแล้วนี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา เออ
โอ้ยหักข้อจิตจับหักข้อจิตจับ เออ เองข้าไม่ว่าทีข้า
หักข้อคือป๋าหลอว่าอีหลีตัวนี้
เองอย่าเว้ย นานนาน
ป๋าหลอว่าหักข้ออีหลีตัวนี้
นาน
ว่า
อย่าได้มาดีได้มา
เอาเอา
เออ
เอา
เออ
เอาโอ้
เออ เออ
โอ
ไผเป็น้ไผไผเป็นไผ
ย ไผเป็นไผ
ไผเป็นไผ โอ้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 ยใหญ่มันเหือดครับใหญ่มันเหือดเลย ยกสอง ยกสองแล้วนี่โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
เนี่ยผู้สาวกูบอก
สู้กันเลยสู้กันเลย
โอ้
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 หายป่างานเบเก้เค
เอา ลุกขึ้นบ่นอลุกขึ้นบ่นอ
โอ้ ย ขั้วเอากันขั้วเอากัน
เอา
กูว่าลุกหัวมาแล้วโอ้กูลุกมาเนาะ
เอา เอา
ลุกมาเนาะลุกมาเนาะ
เอา โอ
ลุกมาเนาะมาลุก
้ อย่างไงโดนน้ำอีกแล้ว
น้ำน้ำ โอ้ย
โอ้
โอ้ยสุก
โอ้ โอ้
เอวังเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
โอ้ มันหมานต้องหมานเด้อ
ก็ได้ว่า พี่น้องจะมาชื่นชมเด้อชื่นชมเด้อ
เออ เออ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 
ดีทั้งโคเนี่ย แต่กับผู้ที่ดีเกลือคือเอาคู่เอากันว่าเป็นอย่างพี่น้องชื่นชมแล้วล่ะชื่นชมแล้ว
เออ ชู มือ
ยินดีกับนี่ผู้จักบอนี่คุณเขาน้ำเชื่อ
โอ้โอ้ โอ
คุณเขาน้ำเชื่อ
้ โอ้โห
เอาให้กำลังใจสุภบาลนะครับโอ้ยเมื่อยเด้
เอาเงินมาฝากไว้